วันพุธที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรม สิบสี่ ค่ำ เดือน สิบ ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงานเหมือนกำลังอยู่ในสภาวะที่เครียด กดดัน อึดอัด กำลังเผชิญปัญหาหนัก จนไม่อยากจะทำงานต่อ ต้องการลาออกเปลี่ยนงาน แต่ก็ยังไม่สามารถทำได้ เพราะอาจจะมีบางอย่างที่ฉุดรั้งคุณไว้ ให้คุณทำงานที่เดิมไปก่อน หรืออาจจะเป็นเพราะเจ้านายยังไม่อนุมัติให้ออก หรืออาจจะเป็นในเรื่องของจิตใจของคุณเอง ที่ยังหวาดหวั่นไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาด ที่จะลาออกไป หรืออาจจะเป็นเพราะหนี้สินภาระบางอย่างที่ทำให้เราต้องจำยอมทำงานที่เดิมต่อไป ระวังจะมีปัญหาในเรื่องของบริวารสำหรับคนที่มีลูกน้อง แต่ถ้าเราเป็นลูกน้องของคนอื่น ช่วงนี้อย่าดื้อให้มากนะคะ หรืออีกในหนึ่งคุณอาจจะโดนไปทำงาน หรือโดนจับไปอยู่ในที่ที่เราไม่อยากอยู่ เช่นย้ายไปอยู่แผนกอื่น หรือโรเตทไปอยู่ในที่ที่เราไม่อยากไป เพราะฉะนั้นจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะคะ การเงิน ในเรื่องของการเงิน สาวๆทั้งหลายระวังให้ดีนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์จะเสียเงินไปในเรื่องของการช้อปปิ้ง เสียเงินไปในเรื่องของความสวยงาม เรื่องสวยๆงามๆ หรือเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงหรือพัฒนาตัวเอง เช่น ไปดัดฟัน ไปลดความอ้วน ทำศัลยกรรมต่างๆ หรือแม้กระทั่งไปเข้าคอร์สพัฒนาตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะต้องอยู่คนเดียวค่ะ ยังไม่มีใครเข้ามาในช่วงนี้นะคะ แต่ชีวิตของตัวคุณเองอะ ถึงจะอยู่คนเดียวก็มีความสุข รู้สึกมีความสุขกับการใช้ชีวิตไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร เพราะฉะนั้นช่วงนี้แนะนำให้อยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้อารมณ์ติดๆ เหมือนมีโลกส่วนตัวสูงอะ อยากจะอยู่คนเดียว อยากจะดูซีรีส์คนเดียว อยากจะฟังเพลงคนเดียวชิลๆ ไม่มีความรู้สึกที่อยากจะจีจ๋ากับแฟนมากเท่าไหร่ รู้สึกไม่อยากที่จะหวานแหววกับแฟนมากเท่าไหร่ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ชีวิตแบบติดๆมากแบบนี้ล่ะค่ะ ถ้าคู่ของเราไม่เข้าใจเราอะค่ะ มันจะเกิดปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากที่จะ เอ่อ ทำอะไรคนเดียว อยากช่วงนี้อยากจะดูหนังคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกเขาให้เขาได้รับรู้ด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะงงว่า อ้าว เป็นอะไร เขาทำอะไรผิด ทำไมรู้สึกแบบไม่ให้ความสำคัญกับเขาอะไรประมาณนี้นะคะ สุขภาพ ระวังเรื่องภูมิแพ้ เรื่องของระบบหายใจต่างๆ รวมถึงเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะคะ เพราะอาจจะมีอาการเบอร์เบอร์มึนๆได้ ส่วนใครที่สูบบุหรี่ ช่วงนี้ก็อยากให้เพลาๆลงบ้างค่ะ เพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบในเรื่องของสุขภาพนะคะ โชคลาภ ดวงโชคลาภยังไม่เปิดเท่าที่ควร มีโอกาสที่จะผิดหวังสูง แต่เหมือนช่วงนี้จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับของเสียของพัง ถ้าในบ้านคุณมีอะไรชำรุดเสียหายต้องซ่อมแซม ก็ให้เล่นเลขนั้นนะคะ เช่นมือถือเสีย ก็ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือ เช่นรถเสียก็ให้ซื้อเลขทะเบียนรถแบบนี้นะคะ ลองเสี่ยงดูนะคะ